อีกรอบหนึ่ง
เพราะเนื่องจากรอบที่แล้วเกิดเหตุการณ์ขัดข้องทางวิสุทธิวิสัยอีกหลายๆอย่าง
เรา <laughs>
ที่มันไม่ควรเกิดขึ้น
คืออะไรครับ อะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์อีกครับ
มันรู้แล้วนะ
ปล่อยแม่ง
ปล่อยเหี้ยอะไรติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
โอ้ยถ้ามึงห่วย
เปิดไปดูให้ฟังครับ <laughs> ไปเล่นกัน
เปลี่ยนสอง
ฝั่งเจเน่เปลี่ยนสองครับ
อ๋อ
ส่วนฝั่งเซนไคเจอร์เมื่อกี้มองไม่ทัน
แคเจอร์
ช่างมันเถอะ
จั่ว
เซนไคเจอร์เริ่มก่อน
ทางนี้เซนไคเจอร์เริ่มก่อนนะ
ไลท์จั่ว
มาอีกแล้วครับน้องเยลโล่ใช่ไหมคุณปุ๊ก
ทิ้งจากมือ
สิงโตไม่ใช่เหรอ
เสร็จเสิร์ชเซนไค
ตัวนี้ skill ก็คือทิ้งจากมือหาเซนไคเจอร์ขึ้นมือนะครับ เป็นเกรดหนึ่งที่เอาไปทิ้ง คุยว่าเก่งไหมคุณปุ๊ก นะครับพี่พูด
ไม่รู้
อ่ะ
จบเทิร์น
วันนี้เขาจะไลฟ์ถูกไลฟ์อ้าวโหถูกนะครับ ถูกทั้งคู่เลย
เขาเลือกที่จะยัดอะไรเข้าโซเขาเลือกที่จะยัดมังกร
มังกรเกษา น่าสนใจนะคุณฟุก เป็นการ trader หรือเปล่าคุณฟุก
ไม่น่าไม่น่าเทรด
เหมือนว่าจะเจอนะคุณฟุก
หรือเปล่า
และเจอด้วยครับคุณฟุก
เขาคืนทุนครับ
อืม
คืนทุนครั้งนี้คิดว่าคุ้มไหมคุณฟุกได้ฟอ
ไม่ทราบ
ได้ฟอร์ด้วย
ไม่รู้ไม่ใช่นักลงทุน
โอเค
ควิกชิล
ได้ควิกชิลครับโอ้โหได้คุ้มมากฮะ
ตีแรงตั้งแต่ turn แรกครับตอนนี้
ยอดเลยคุณฟุก
สามสี่ห้าหก
เอาเลยครับ
สิบแปด
ปล่อยเลย
ดอทิกเกอร์มา
อืมได้ดอยคุณฟุก
ไม่เช็คเกตหนึ่งแทน
ให้แดมเล่นครับ
เขาเสีย yellow ครับ
เทคไรทับนี่ตัวนี้เก่งใช้ได้เลยนะ
ไลท์เข้า ท้าสอง
โซชาร์สองครับโซชาร์เป็นโอ้โหโอ้โหไม่ติดทิ้งเลยคุณฟุก
หนึ่ง เป็นใครสอง เป็นสอง
ได้ได้ฟอร์สฟรีครับไม่ใช่ฟอร์ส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 ไม่ใช่ฟอร์ส
ไม่ใช่บอสเลย โปรเทคทูเพื่อน
ไม่ใช่ฟอร์สไม่ใช่ฟอร์สเอ็กเซลเอ็กเซล
อะ เอ็กเซลเลย
ซัดเลยเก้าพัน ได้เช็คเกตสี่
ว้าว
ชี้พลัง
จบเถอะ
ไลฟ์เป็นเทพเพอร์เมซิโอครับ skill เปิด top สอง เลือกหนึ่งคอหนึ่งใบปกเคราะห์เอ้ย หนึ่งใบโปะหนึ่งใบเข้าโซ่นะครับคุณฟุก ไปเลยสองหมื่นแรงมาก
ปล่อยเลย
โอเคครับ
ไม่มีทิกเกอร์
ทำไมที่
ตัวเปิดเจ็ด
ฝั่งนู้นได้คีย์ครับ
แค่พัน แต้มตัว ไลท์เซนไข่
ฝั่งนี้จะสไตล์ไหมครับมาดูกัน เขาเลือกที่จะ จะ
ไลท์
จะสไตล์ครับผม แล้วการทิ้งการเกรดสี่ครับโบแอน แอนสีฟ้า
โบราณมากินเอ้ยไม่คุ้ม อืม อ่าอ่า ไม่เป็นไรตัวนี้แหละ ลงสนามไม่ไม่กดเทคแล้วกันเทคเซนไคเจอร์ การจับดรอป และจับโซ
เขาเลยจะเก็บเป็นเกียร์สี่ครับ กับเกียร์สองครับ
เข้าตากรอบ
เข้ากอง
จับอย่างยาก แดงท็อปสอง
มือค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ด
เอาโซขึ้นมือ
ี
คืออะไรไหม อ๋อ skill เกสี่คนนี้ต้องเอาจูรันกับมาจีนเข้าเพื่อได้ protect และได้จั่วหนึ่งอีก skill หนึ่งคือบาสหนึ่งครับ
คอนี่ เขาหนึ่ง
retire สองใบ แล้วก็บวกหมื่น
ไม่เอาไม่กด
เออ
เอาโซ จูรัน
เหมือนมาจีนจะหายนะมาแล้วครับ
มาตินเอาโซ
โอ้ยเอาฮิวเข้าไปเลย
เขาลงทุนครับเพื่อแลกการป้องกัน
จั่ว
ได้จั่วครับได้จั่วคุณฟุก คุณได้แล้ว
ทิ้งมือ เฮ้ยไม่เอา
ฝั่งเซนไคเจอร์คิดเยอะครับตอนนี้
เพราะว่าถ้า มือไม่พอน่าจะตายเลยครับเจเจเน
ฝั่งเจคิดเยอะเหมือนกันครับกูทำไงดี
ฮะ
น่าจะชิวนะทางฝั่งเจเนคุณฟุก
หน้า
ไม่น่ามั้งครับไม่รู้ไม่ทราบ
เหรอ ไม่ทราบ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือนี่คืออะไร
ทิ้งมือ จูรัน
ไม่รู้
มาแล้วครับโดดจากโซครับโซชั้นหนึ่งได้คีบวกห้าพันบวกคีครับเป็นจูรัน
ตัวชั้นหนึ่ง
ยืน protect สามใบอย่างนี้โคตรแข็งแกร่ง
ซัดเลยหมื่นห้า
เบาก็ตกเลย
ก็เบาอยู่แต่ก็แรง
และเช็ค second check
โหบอดมากนะ
บอดซะยิ่งกว่าคนคำไม้ครับ
แต่เหมือนงานเข้าครับกวีดวงดาวไปแล้วครับตัวหนึ่ง
ตี สองสองสองเจ็ดสาม สามสองสามเจ็ด สองขี้ สองขี้
แรงมากเลยครับแต่ฝั่งเจเนซิสเลือกจะปล่อยครับ
เราฮิวฮิวได้
ก็หิวได้ครับโอ้โห
ฝั่งเจเนกลับมายืนสามแดมครับ
จบเทิร์น
เหมือนไม่มีอะไรเสียนะเจเน
แต่
แล้วเขาก็ได้โปรเทคมาใบหนึ่ง
ได้ครับมาแล้วครับ ฟอสจะโยนให้ข้างครับแสดงว่ามีของเล่นครบเลย มาแล้วครับ สองตัวด้วยคุณฟุก
เขาเลือกที่สองตัวครับเขาเลือกที่เขาสองเพื่อเอาฟอสสองใบฟรีครับ
สุดยอดเลยจั่วสองด้วยครับ
เหมือนในคราวนี้เขาอาจจะตามหาวังคิริออนนะครับเพราะวังคิริออนนั้นตกแดมไปแล้วใบหนึ่งแต่ที่เหลือก็ไม่
โอ้โห เขามีอยู่แล้วคุณจำได้ไหมเขาเขาได้เช็คได้หมี
หมา
มีเออนั่นแหละครับคุณฟุกถูกต้อง มาวัดดวงโชคชะตาครับคุณฟุก
ดูซิว่าหมาเขาจะฆ่าวังคิริออนได้ไหม
เจอครับผมเห็นแล้วครับเขามากับเทพดวงดาวครับ
ผม
ท่าท่าโอเคหรือว่ามันชื่อว่าท่าอะไร เอ็กโซดิตบาร์อะไรวะลืมชื่อ
ไม่รู้ ไม่ทราบครับไม่ได้ดูการ์ตูนนานแล้ว
เปิดครับแดนดาราครับมีฟอสอังเกอร์สามใบครับโทบัสผลรวมเป็นเกรดห้า จะได้เป็นแดนดาราเช่านะครับผมเปิดหลังแหวน คุณก้าวลืมอะไรหรือเปล่าครับเกรดหนึ่งคุณก้าว
สังเวยเกตหนึ่งทิ้งครับคมคม
นั่นแหละครับถูกต้อง ถูกต้องครับ จะครบนะครับ ตัวบาร์อีกสองครับ โอ้โห
บอร์ดค่อนข้างฟูครับตอนนี้
ฟูมากครับคุณบุ๊ก
กัดตีกูตายเลยฮะ
ขออนุญาตนะครับ
ตอนนี้มีฟอร์บนสนามผลรวมคือหกใบครับ
แป๊บหนึ่ง
แล้วก็บนช่องแวนโซเหลือแค่สองใบครับหรือว่าใบเดียวอะใบเดียวหรือสองใบ
ว้าวโอเคมาแล้วคุณฟุก
รู้ซิว่าโอเคจะได้กี่ไดครับ ถ้าปฏิหารย์ก็ห้าไดครับ
โอ้โห
เซนไคเจอร์น่าจะกรีดได้แล้วครับ
ไม่กี้ครับแต่แค่จุกนิดหน่อย
ไม่ได้
ถ้าเกิดผลรวมคือคีคีก็คือตายหาแน่นอนครับ แต่ไม่รู้จะตายหาหรือเปล่า
เรามาดูกันนะครับคุณฟุกโอ้โหคุณฟุกโอ้โห
เขาเลือกที่จะรีด normal ในกองที่สุดครับกดเถอะครับ
อะไร
เพื่อโจนหนึ่งฟรี
ตัวมัน สุดยอดนี่แหละ full combo ปังเลย
เข้ามาเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เอาที่ออนที่จะซัดเป็นใบแรกครับ
มาไงแกสามมา
ใบแรกง่อยครับ ใบสองง่อยเหมือนเดิมครับ
ง่อยแล้ว
ใบสามไม่ง่อยแล้วครับ
เอ้า
พลังข้าง
คุณฟุกครับ
รอ
สุดยอด
พลังนี้ พลังโอเคจั่ว
อีกได้หนึ่งครับ หือ
ค่อนข้างไม่เย
ค่อนข้างดีค่อนข้างดีคุณ
ไม่เช็คคีย์แวนสกันเช็คอ้าวอย่าติดไหมคีย์แวน เลสแตน
ไม่นิ่งครับสามหมื่นยืนสามสามผมก็ไม่นิ่งครับสามสองครับแวนตัดครับ
หกเป็นสาม หกหมื่นสาม
เขาจะเลือกสังเวยไดโนเสาร์เขาหรือเปล่าครับคุณฟุกมาดูกัน คุณคิดว่าไดโนเสาร์เขาจะกลับเมื่อบันไหม
เข้ามาเลยขี้ตาย
เอาเว้ยวัดเว้ย
เขาเลือกจะวัดครับ แล้วเขาก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับจบง่ายๆครับไปแล้ว
หน้าตายเลยครับผม ไปแล้ว
เดี๋ยวนิวก็ไล่สเปซเช็ค มาจิน
จบไหมครับ
สกันเช็คมาจิน
โอเคครับ
โอเคได้ double มาจริงครับตายมาเนี่ยไปแล้ว
เรียบร้อยอย่ามาจินจริงด้วย
ขอบคุณครับ